นี่ชาร์จแล้ว
いける。
ulti โอ้มีระบบ ulti ด้วย โหยังเท่ มีใครบ้าง มี ซี ซี นะครับ ซี ทู ซี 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 ทู นะ แล้วก็คาเรนนะครับ มีนานาลี่หรือเปล่าตัวนี้ แล้วก็ซูซาคุนะครับ แล้วก็ตัวผมม่วงนี่จำชื่อไม่ได้ เออ มันจะมีสัญลักษณ์ไทยของมันด้วยนะเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี นะครับ วันนี้เราจะมาผจญภัยในโลกของ Geass กันนะครับ กับเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ Code Geass Lelouch of the Rebellion Lost Story นะครับ อ่ะก็สำหรับเกมนี้นะครับ ใน store ไทยเนี่ย ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ ใครที่อยากลองเล่นต้องมาลองเล่นใน store นอกนะครับผม ก็แน่นอนตัวละครนี่มาครบนะครับ ทั้งลูลูช ซูซาคุ ซี ทู คาเรนนะครับ แล้วก็เหล่า Knightmare ทั้งหลายนะครับ โอเค ไปลุยกันเลย ก็สำหรับเกมนี้นะครับ จะเป็นเกมแนวกาชาจัดทีมนะครับ จากค่าย ดี เอ็ม เอ็ม ร่วมมือกับ เอฟ โฟร์ Samurai นะครับ ก็จะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีในโหมดของ Main Story นะครับ พวก Side Chapter Side Quest นะครับ ด่านท้าทายต่างๆนะครับ ด่านสำรวจนะครับ ภารกิจรายวัน ด่าน Arena PVP นะครับ แล้วก็มีระบบ training มี shop เนี่ยสามารถหาของฟาร์มของนะครับ มาพัฒนาอัปเกรดหุ่น Knightmare ของเราได้นะครับรูปแบบการเล่นนะครับ เท่าที่ดูมาก็คือ มันจะเป็นรูปแบบของ ทู ดี Strategy RPG นะครับ ก็คือจัดทีม มันจะออกแนวแนวกึ่งๆ เป็น Tower Defense กับแนวเป็นแบบ เอ่อ SRPG ที่เป็นตาราง เออ แต่ว่ามันจะไม่แบบเป็น map ใหญ่ มันจะเป็นแค่ตารางช่องๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ว่า เล่นจริงแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มมานะครับ เราจะได้สร้างตัวผู้บัญชาการของเราเองนะครับก็จะเป็นตัวผู้ชายหรือจะเป็นตัวผู้หญิงก็ได้นะ ตัวผู้ชายก็จะหน้าตาคล้ายๆกับลูรุตนั่นแหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปร่วมเล่นกับพวกตัวละครใน Code Geass นะครับ
取り戻そう。私の物語を。
มีเสียงพากย์ให้ด้วยนะครับ
取り戻そう。
อ่า
僕の。
取り戻そう。
เป็นตัวผู้หญิงนะ น่ารักดี
私の物語を。
อ่า เราก็จะเป็นกลุ่ม Black Knight Member นะครับ
準備万端。それじゃあ、行こうか。
黒の騎士団に参加したからには
อ่า เสียงพากย์เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ
選択肢はふたつしかない。
เข้าร่วมกลุ่มภาคีอัศวินดำ อ่ะก็จะมีเรื่องราวของเกมเนาะ ตรงนี้สามารถกด skip ได้นะครับ มาถึงฉากต่อสู้กันแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพวกด่านต่อสู้นะครับ โอ้โห มีระบบสำรวจด้วย ตรวจพบสัญญาณของ Nightmare ใช่ไหม
この手でブリタニアを倒す。
อันนี้เป็น Nightmare ของเราเหรอ สีม่วงนี่ เฮ้ยดูเท่อะ
草月では初の実戦か。
อ๋อ ผู้บัญชาการของเราก็คือเซโร่นะครับ
まずは私が指示を出す。
หรือว่าลูรุตนั่นแหละ
お前は機体になれることに集中しろ。
ええ、わかった。さあ、私が
โอ้ เสียงภาคครบเลยนะ
みんなを守ってみせる。
เอาละ อ๋อนี่ไง
予測される敵ルート、そのルートの最終地点、上に表示されている数の下にユニットが並んでいるのが確認できる。これが今ではユニットをまず
Nightmare ของซีโร่ จะต้องมุ่งหน้าไปที่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ตรงนี้เหมือนเป็นจุดซ้อมรบอ่ะ
お前ユニットをドラッグしてくれ。
อ่าวิธีการเล่นก็คือ
フィールド内に
เราจะต้อง
青に光る場所があるだろう。
เลือกเอา Nightmare ของเรานะครับ
そこが
ลงมาเพื่อสกัด Nightmare ศัตรูนะครับ
ユニットをドロップで、ドロップの際、指を
任せて、やってみせる。
มันจะออกแนวแนวขึง
右下のコストが減少。コストはいってんごびょうにいちずつ回復する共通のリソースだ。
วางแผนผสมกับ อ่า กับอะไรนะ Tower Defense นะครับ เดี๋ยวขอรีเสียงภาคลูรุตนิดนึง
どのユニットを優先させる。
<laughs> ลูรุตก็ตะโกนดัง มาแล้ว unit อ่า มีค่าพลังงานตรงนี้ด้วยนะครับ พอเราเก็บค่าคอร์สได้ครบเนี่ย ก็จะสามารถวาง unit ลงมาเพื่อต้านทานพวก Nightmare ศัตรูได้นะครับ อ๋อ มันจะเป็นเหมือนวางแผนเหมือนในการ์ตูนเนี่ย ที่เวลาเขาบุกเวลายึดเมืองกันอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าจับคนสำคัญ
誰も私を止められない。
เฮ้ยมี ulti ด้วยเหรอ
思っていたより
อ่ะ
こちらも遠距離攻撃ユニットを配置し、迎え撃つとしよう。
Nightmare ตัวที่สองออกมาแล้ว ตัวนี้เป็นตัวอะไรมันมีสัญลักษณ์อยู่ด้วย เป็นรูปเหมือนมังกุฎ
遠距離攻撃ユニット、地の利と手数の多さを利用し、
โอเค เดินมาถึงตรงนี้
敵部隊のいつでも行けるぜ。
อ๋อ เป็นตัวยิง
頼むぜ。勝利は目前だ。
คอยยิงเสริม ส่วนตัวสีม่วงนี่เป็นตัวที่แบบคอยฟันปะทะระยะใกล้นะครับ อีจ้วงเข้าไป
よし、やった。
よくやった。
มันจะต่างจาก Tower Defense ตรงที่
引 き続き残存兵力を見つけ次第殲滅しろ。
ตัวละครนะครับมันจะสามารถลงได้แค่ น่าจะตัวเดียวนะครับ เพราะเวลาลงไปแล้วเนี่ย มันจะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มันไม่สามารถลงมาซ้ำกันได้นะ
わかった。
โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราข้ามไปก่อน
いや、まあ、これくらいは。
Battle Clear แล้ว โอ้โห Nightmare ตัวนี้เท่
はあ。
เมื่อกี้เป็นแค่การฝึกซ้อมรบนะ
よし。この草月カレンか。
โอ้ คาเรน
大でも気をつけて。ええ。
คาเรนนี่ในการ์ตูนนี่ก็
しかし。
โป๊บ่อย <laughs> มีหน้ามาอยู่ใน ดี เอ็ม เอ็ม ได้ โอเคฉากการ์ตูนเราข้ามเลยนะครับ
なんだ。
มา
これならどう？
ลุยเลย skip รัวๆ เนี่ยเรื่องเราอ่านไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเป็นภาษาจีนนะ เจอกันที่ ภูเขานะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ศัตรูจะเคลื่อนที่ผ่านมาที่จุดจุดหมายตรงนี้นะครับ เราก็ต้องคอยสกัดเนาะ
今までの借りを返してやる。
มาวางก่อนเลย
奴らを通す。私が前に出て進軍を止めないと。
เหมือนเดิม
よし、ここで食い止めてみせる。任せて、
ดักตีตรงช่องนี้ โอเค
やってみせる。
โอ้ตรงนี้สามารถเร่ง speed ได้นะครับ แล้วก็มีระบบ auto ด้วยฮะ เดินเข้ามาโดนตีอย่างเดียวแล้ว โอ้ยโดนโดนไปเหมือนกัน โอ้มันจะมีค่า เอช พี ด้วยแล้วก็เหมือนเป็นเกรดอันล่างด้วยนะครับ
誰も私を止められない。
คอร์สมาแล้ว
誰も私を止められない。
จะเอาลงอะได้ไหม โอ้ไม่ได้
どうした。
เนื้อเรื่องบังคับอยู่
我らを止めてみせろ。
相手の猛攻を待機、井上を向かわせるとしよう。
อ่ามันให้เอาตัวนี้ลงบ้าง
高台に配置することが可能なようだ。
อ๋อนี่คือตัวฮิล โอเค ลงไปตรงช่องนี้ อ่า
範囲内であれば
แล้วก็ฮิวให้ตัวหน้า
離れた位置からでも他のユニットを
準備 オーケー よ。
ใช่ฮิวหรือเปล่าวะ โอ้ เป็นปืนเหมือนกัน นึกว่าเป็นฮิว แต่ว่าตัวนี้ยิงแบบ เอ้ย ฮิวนี่ไง ตอนแรกนึกว่าฮิวไม่ฮิว โอ้งี้สบายเลยมีฮิวด้วย
誰も私を止められない。
ตรงนี้เรายังไม่สามารถตั้งค่าอะไรได้นะครับ ปล่อยมันไป
誰も私を止められない。
อ๋อ ตรงนี้ก็คือจำนวนของศัตรูนะครับ
これで戦線は維持、活用できそうな高台がいくつ。
จะมีทั้งหมด สิบสาม ตัวเนาะ โอเค ส่งตัวปืนมา
いつでも行けるぜ。
ช่วยยิง
これくらい耐えてみせる。
จัดการไปแปดแล้ว เก้า
誰もよく狙って。
สิบ โห ตรงนี้ถ้ากดเร่งได้จะดีมากเลยเนี่ย <laughs> ตอนช่วงแรกยังกดเร่งไม่ได้นะ
戦況はこちらが優勢。
ええ。
あとはお前に任せる。
こう練り。
อ่ะโอเคตอนนี้เหลือศัตรูอีกแค่ตัวสุดท้ายนะครับ โอ้ เป็นบอสเลย
上様のために。
โอ้ ตัวปืนใหญ่ด้วยนะแม่ตัวนี้
ここは通させ。
通すわけ。
แต่ตรงจุดนี้เราบังคับอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันอยู่ที่การวางกลยุทธ์ เอ้า เข้าสู้แล้วโอ้โห
なかなかやるな。
มีฉากดวลแบบนี้ด้วย
だが。
行こう、草月。
โอ้ นี่ไง
任せて。
ตีด้วยดาบ
誰もわや任せて。
ยังไม่ตายแฮะ
やってみて。これくらい
นี่ชาร์จแล้ว
いける。
ulti โอ้ มีระบบ ulti ด้วย
は
โหยังเท่ สองพันสามร้อยยี่สิบ damage เรียบร้อยครับ
この勢いのまま
ชนะเรียบร้อย
私の勝ちだ。
やるじゃないか。
いや、まあ
อ่ะจบด่าน
やった。
待ってたんだ。
ตัวละครในเกมนะครับก็จะมีเสียงพากย์ทุกตัวเลยนะตัวนี้ก็น่ารักดี
私あのね、あなたにこのゲームを案内する役目なの。それじゃあまず
ทวินเทลอันบัลเลมอ่ะ
は、まずは、まずは、スカウト。
อ้าวอยู่กับ
そう、
ซีทูด้วย
それ。あなたと一緒に戦う仲間をスカウ
อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นหน้า เลาเชอร์ของเรานะครับแล้วก็เขาจะให้เราไปดูระบบสุ่มกาชานะครับ
ト。ここで仲間をスカウトできるよ。今回、
หรือว่าระบบสเกลนั่นเองนะครับ ตู้แรกนะครับอ๋อเขาจะมีเพชรมาให้เลย สามพัน นะครับแล้วก็สุ่มได้พอดีเลยนะครับ การันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับโอเคตัวสี่ดาวก็คือมีใครบ้างมี ซี ซี นะครับ ซี ทู ซี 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 ทู นะแล้วก็คาเรนนะครับมีนานาลี่หรือเปล่าตัวนี้แล้วก็ซูซาคุนะครับแล้วก็ตัวผมม่วงนี่จำชื่อไม่ได้เออมันจะมีสัญลักษณ์ไทป์ของมันด้วยนะเนี่ยตัวนี้เป็นตัวยิงหรือเปล่า <laughs> รู้สึกว่า ซี ทู จะเป็นตัวยิงอันนี้น่าจะเป็นตัวสู้ประชิดนะครับตัวโล่อะไรแบบนี้ตอนนี้เป็นอัศวินงั้นนาดาลี่ต้องเป็นตัวฮิวแน่เลยเดาเดาล้วนๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันเลยนะครับไปจัดไปต้องได้ดีๆสักตัวโอ้โหจะแทนด้วยหมากรุกนะครับก็แน่นอนมันเป็นเกมวางแผนนะ
すでにチェックメイトだ。
ขนาดการ์ตูนมันยังเป็นวางแผนเลยเช็คเมทได้มาแล้วตัวแรกคานาเมะโอกินะครับตัวต่อไปนี่สีรุ้งมาแล้ว
よし、やれる。
เอ้ยซูซาคุเหรอ
このランスロットなら。
แลนสล็อตกับซูซาคุโอ้โหซูซาคุคูรุรุกินะครับเดี๋ยวลิ้นพันอีกนะแล้วก็หุ่นแลนสล็อตนะครับหุ่นอัศวินของเขาโอ้โหเฮ้ยตัวนี้มันเท่สุดแล้วอย่างน้อยก็เป็นพระเอกแล้ววะ
僕はクルルギスザク。ってもう知ってるか。
อ่าได้คุรุรุกิ
驚いたよ。
ซูซาคุมา
君がと。
แล้วก็ตัวนี้ชินิชินิชิโร่ทามากินะครับ พวกนี้ตัวประกอบทั้งนั้นไม่สนใจ
我が名はバトレー・アスプリン。
<laughs> นี่อยู่ประเทศไหนเนี่ย แล้วก็สีเงินนี้น่าจะเป็นสามดาว โอ้เป็นสองดาวนะ นานาลี่นะครับ น้องสาวของลูลุสนะครับ
ナタリー・ランペルージュと申します。お兄様と一緒に
โอ้แสดงว่าตัวเมื่อกี้ไม่ใช่นานาลี่นี่หว่า
クラブ。
เออ เราเข้าใจผิด <laughs> มันดูนานแล้วจำไม่ได้ จำหน้าไม่ได้ ตัวนี้นะ เออน้องพยาบาล พยาบาลนักฆ่าไซยาโกะนะฮะ ไซโยโกะ เออ
アッシュフォード家の命。
โอเค
ここで出会っ
さあ。
รายละเอียดอื่นๆตรงหน้าเราเชอร์นะครับ เท่าที่ดูนี้ก็จะมี Enchant นี่น่าจะเป็นการเสริมพลังนะครับ ทีมก็คือจัดทีมเนาะ Knight นี่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอัศวินยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ แล้วก็มี arena มีสุ่มกาชา มี quest นะครับ ระบบ training เออแล้วก็มี mission รายวัน แล้วก็พวกของของรางวัลต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูการจัดทีมละกันนะครับว่า
ここでは部隊をへ、まずはパイロットを。
มันจะลงได้น่าจะ วางได้ประมาณห้าตัวหรือเปล่า
それ、コストが
อ่าวาง
選択したら
ซูซาคุไปก่อนเลย
パイロットを設定した。
แล้วก็เค
突撃タイプの
เอ็ม เอฟ ก็คือหุ่นใช่ไหม
近接な進路を塞いで。
ในแม่ จัดไป
とりあえず次は
แลนเซลอต เจ้าหมอนี่เหรอ อ๋อ นี่ไงสัญลักษณ์ตัวดาบ ตัวฮิว เอ้ย ตัวฮิวต้องไปเปล่า แต่ตอนนี้บังคับเอาเจ้าเจ้าแว่นนี่ลงอ่ะ
せ、そんな
遠隔、進路。
ไปพร้อมกับ
とり
ไนแมวห่วยๆ
次は
โอ้ เอาเจ้านี่ไปอีกแล้ว
守護タイプのパイロット、
นี่มันผู้ถูกกีอัดครอบงำนี่หว่า
修理タイプ
นานาลี่ไป นานาลี่น่าจะเป็นตัว buff นะครับ
修理タイプの修理タイプ
効果範囲。
มีแต่หุ่นระดับ F เต็มเลย ตัวสุดท้าย
さあ、策略
ทีมน่าจะลงได้ประมาณห้าตัวนะครับ
の強力なスキルを持った策略のパイロット。あ
อืม ซากุยะไป
のね、次に編成
ส่วนน้องทวินเทลนี่เป็นผู้แนะนำของเรานะครับ
せっかく
あのね、くこ
ไปลุย quest กันต่อ
っちだよ。
อ่ะในส่วน quest นะครับมันจะมี Main Story นะครับ Another Story นะครับ มี Expedition อันนี้จะเป็นพวกแบบส่งไปฟาร์มแน่เลย แล้วก็ Challenge นะครับ แล้วก็ Daily ที่เป็น quest รายวันนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะมีกิจกรรมด้วยนะตรงนี้
ここで、また後で、今は早く。
จบ chapter หนึ่งก็จะได้เพชรใช่ไหม โอ้จะมีในส่วนของ story กับ battle แยกกันด้วยนะครับ โอเคไป พร้อมลงแล้ว
心の準備。
君の敵も弱さも僕が排除する。
絶対勝つ。まず
จัดมาเลย โอ้ตีได้สองช่องเหรอ
クルルギスザク、行きます。
ไปเลยเลนเซลอต
次は高田おすすめ。
ナイトメアの攻撃力を。
ตัวนี้ต้องติด tier S อยู่แล้ว เพราะว่าในการ์ตูนมันก็โคตรโหดสุดแล้วสำหรับตัวเลนเซลอตกับซูซาคุเนี่ย โอ้ตัวนี้คอยยิงดัก
自分のできることを
โอ้มีแผนการแบบนี้ด้วย
全力で振り返るな。
โอเค
この威力なら。
อยากเอาลงอีกได้ไหม <laughs> ยังไม่ได้เหรอ โอ้ยังไม่ถึงซูซาคุเลย แค่โดนปืนยิงก็หมดแล้ว เฮ้ยเลนนี้ว่างอ่ะ
そんなに、うん、あなたが。
え、し、守護タイプのパイ。
นี่ไงส่งอีกตัวลงไป อ๋อตัวนี้เป็นตัวตีประชิด
ここは任せてくれ。
อ่ะยืนคู่กับ แลนเซลอตของซูซาคุเลย เฮ้ยโดนสามตัวลุม
ほら見て、仕事これで。
อือหือ
振り返るな。
この威力なら。
จริงๆตัวปืนนี่น่ามาช่วยตัวด้านข้างมากกว่าเนี่ย
いつの間にか修理タイプのパイロットを乗せ。
ซูซาคุคนเดียวนี่เอาอยู่ ส่งนานารี่ลงไปนานารี่ก็เป็นตัว buff ใช่ไหม เนี่ย buff ได้สองช่องหรือเปล่า
緊張しますね。
เดี๋ยวดูว่ามันจะ buff อะไร
これなら。
อ๋อเป็น heal นะครับ
敵もなかなかて。
よーし。
แล้วก็ตัวสุดท้ายน้องพยาบาล เอ้าพยาบาลนี่เป็นตัวตีเหรอ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นฮิวเนี่ย
ご命令とあらば
เห็นเป็นรูปหัวใจ
私にお任せください。
さあ。
ช่วยยิงด้วย
振り返るな。
เรียบร้อยนะครับอ่ะ จบด่าน
さすがです。
たまには褒められるのも悪くないな。被害も少なく済んだな。こういう勝利が続けばいいんだが。
โอ้จะมีบอกดาวด้วยนะ ถ้าเราผ่านสามดาวก็จะได้แรง S นะครับ โอเค
が向いたら来てね。
สำหรับของรางวัลที่เขาแจกเจ็ดวันนะครับ วันที่สามเนี่ยจะได้ น่าจะเป็นตัวกาชานะครับแล้วก็อันนี้เป็นตั๋ว
いよいよ夏本番ね。
skip นะครับ สำหรับที่เวลาเราฟาร์มแล้วแบบเบื่อๆด่านไหนนะก็
忙しい日が続くけど、たまにはビーチで羽を伸ばしてみない？
ใช้ตั๋ว skip ได้ใช่ไหมแนวนี้ โอ้
今日もよろしく頼むね。
มี เป็นเหมือน quest พิเศษสำหรับช่วงเริ่มเปิดเกมด้วยนะครับ ก็คือจะได้เป็นเพชรนะครับ Main Story จะมีอยู่ห้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็น login bonus
今日も共にただ記録を残す仕事。
ต่างหากอีกนะครับ โอ้ มีกิจกรรมอยู่ด้วยนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับ store ไทยนะครับ ใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถนะกด pre-register ไว้ได้นะครับ ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวดูของที่แจกหน่อย
お前に届け物だとよ。
โอ้ยมีไอ้นี่ด้วยอ่ะลูรุสามดาวเหรอ
プレゼントボックスを見た方がいいんじゃねえか。
จริงมา รับรับของมาก่อน รับของมาก่อน นี่ไง
綺麗事で世界は変えら。
โอ้สามดาวไม่ใช่สี่ดาวนะ
生徒会副会長のルルーシュ・ランペルージ。
สีทองโอเค นี่ แล้วก็เป็นไนท์โปลิสนะครับ หุ่นของนักเรียน ว่ามีหุ่นอย่างอื่นแจกอีกแล้วเนี่ย
俺たちは最後までゼロと一緒だ。あいつについていけば問題ない。
อ่าโอเครับมาหมดแล้วนะครับ มีสุ่มกาชาได้อีกหนึ่งรอบเนาะ เดี๋ยวขอไปดูในทีมแป๊บหนึ่งว่าได้อะไรมาเพิ่ม เปลี่ยนตัวตัวนี้ออกไม่ชอบ ก็ได้แค่ลูรุตมานะครับ พร้อมกับไอ้เจ้าหุ่นไนท์โปลิสสีขาวอ่าตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ไปสุ่มกาชาส่งท้าย ตู้กาชานะครับ มันก็จะมีตู้เริ่มต้นนะครับ อันนี้รู้สึกว่าถ้าอ่านไม่ผิดจะเขียนว่าเจ็ดวันหรือเปล่า นะ นะครับ แล้วก็ตู้ pick up นะครับ ก็จะเป็นพวกตู้กิจกรรมต่างๆ อันนี้จะเป็น ซี ทู ในชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย ตู้ ซี ทู เหรอ ตู้นี่มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นตัวสี่ดาว อ๋อ ตัวลุงไง ลุงที่แจก เออ เราก็มีหนึ่งใบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตั๋ว ตั๋วแจกมาอีกสิบใบหรือเปล่า การันตีสามดาว เออ งั้นเดี๋ยวสุ่มตั๋วสี่ดาวนี่ก่อน น่าจะเลือกไม่ได้แหละ เอ้า ตั๋วไม่มีเหรอ นึกว่ามี เมื่อกี้เห็นเหมือนได้มา อ๋อ ต้องรอวันที่สาม โอเค ส่วนอันนี้ตั๋วเราก็ยังไม่มีนะครับ มีแค่เพชร ก็ไปสุ่มตู้นี้แหละ อ๋อ ตู้นี้เป็นเพชรเติมเงินนะครับ โอเค นั่นก็จะเหลือแค่ pick up กับตู้ธรรมดานะครับ pick up ก็จะเป็นตู้กิจกรรมเนาะ ไม่รู้ว่าของเซิร์ฟไทยจะเป็น patch ไหนมานะครับโอ้โห สีทองเพียบ ลุงไหมโอ้โห ไม่ลุงเลยอะ
条件は全てクリアされた。
ได้เป็นใครมาบ้าง โอ้โห สามดาวเพียบ เอ๊ะ ตัวนี้แคเรนนะ แคเรนสามดาวซ้ำนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆอีกเพียบเลยนะ อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปลองเล่นนะครับ เกมมือถือ Code Geass Lelouch of the Rebellion Lost Story นะครับ โอ้ชื่อยาวมาก อ่ะ ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟ global นะครับ ที่จะลง store ไทยเนี่ย ก็รอลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ